กราบสวัสดีนะครับผมนะอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนสามร้อยเก้าสิบบาทนะกับเกมมาจองเวรมาจองกรรมสองของเราเหมือนเดิมนะพ่อเจ้าชายนะมาขออนุญาตไปที่ bet ห้าบาทก่อนเลยก็แล้วกันนะมา bet ห้าบาทของเราอยู่ไหนมาห้าบาทลูกรัก มาดิหนุ่มเอ้ยดอกแรกแตกสองกลมไหลไม่มีบัตรซบ เฮ้ยสองเฮ้ยสองกลมมาห้าขีดไหม แม่ มาแค่ดอกเดียว มายอดชายยังไงวายมาอย่างนี้ได้วายอีกสองแล้วไหลวายอีกหนึ่งแล้วเฮ้ย แดงเฮ้ยอย่าอย่า โอ้โห สั่นเลยเฮียเดี๋ยวโอ้โห มา แน่แล้วมึงแตกแล้วมึงเงียบไงเอ้ยโอ้โหสองฟองมาทำไมฟองเดียวมาทำไม แน่ฟองครึ่งเอ้ย สองฟองว่ะ มันขาดอีกหนึ่งอยู่ดีแหละดูแล้วดูไอ้เหี้ยมาทีแล้วนั่นฟองสองฟองมึงก็เกินไป แล้วชายชายมึงก็เกินไปเอาชายก็เกินไป เฮ้ยโอ้โหห้าขีดน่าจะเข้าห้ากลมก็ได้นะเมื่อกี้นะ เฮ้ยอือหือสวยจัด แต่แตกนิดเดียวไงอือหือ มาพ่อหนุ่ม มาพ่อยอดชายแล้วพ่อหนุ่มเฮ้ย โอ้โหแดง โอ้แพงเนี่ยภาษาจีนสีแดงเฮ้ย ไหล สามสามอือหือสามช่องสาม น่าจะมาช่องแรก โอ้โห โอ้โหหนุ่มโอ้โหพ่อยอดชายโอ้โหหนุ่ม เอาหน่อยหนุ่มเอาหน่อยพ่อยอดชายแล้วไหลอือ สี่เหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมมึงนี่เหลี่ยมจริงๆเหลี่ยมจริงๆเลยมึงสามวายเอาเหลี่ยมเจ้ยฟองหนึ่งเฮ้ยมุยมาเฉยเหี้ย เฮ้ย โอ้โห นี่ร้อยสิบสองเอี้ยมาเฉย โอ้พระเจ้าชายมา จะเกลือหรือเปล่ามาเนี่ยอยากรู้เหมือนกัน โอ้มาหนุ่มยังไง หนุ่มดอกแรกสามวายทรงดูไม่น่าเกลือจังหวะนี้สองกลมเลยไหลแล้วห้าขีดเท่านั้นเอ้ยห้าขีดยังไหลอยู่สี่เหลี่ยมช่องแรกสาม อะไรต่อ โอ้โห สี่เหลี่ยมน่าจะมาด้วยช่องแรกอ่ะอืมเสียดายไม่ได้ โอ้โหนิดเดียว ไม่งั้นนะอืม ยังไง ยังไงชายโอ้โหไม่ได้ เงียบเหงากันเลยทีเดียวเชียว เงียบเหงากันเลยทีเดียวเชียว โอ้โห ไหลหน่อยพนุ่ม ไหลหน่อยเร็ว หารอบแล้ว ยังไงยังไงสองขีดช่องสองอืมไม่ได้ไม่ถึงไม่มี มันไม่ตกลงมาว่าไอเวน โอ้โห มา ไหลอะไรไหลสามแล้วฮะกลมอืมสี่เหลี่ยม ไม่เข้าวะสองรอบสุดท้ายยังไง โอ้เกลือแล้วหนึ่ง รอบสุดท้ายก็เกลือโอ้โห สภาพ เท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยสองร้อยอยู่สองร้อยสามสิบห้า ก็ยังดีมาขออนุญาตขยับเบียดนิดนึงนะพ่อหนุ่มนะ มาพ่อเจ้าชายจังหวะนี้ยังไงไม่รู้แล้ววายมาอย่างนี้ยังไงไม่รู้แล้วห้ากลมเอ้ย ภาษาจีนต้องมาอะไรตอนนี้ มาอะไรตอนนี้ละหนุ่ม โอ้โห ตอนอยากให้มาไม่มาเออ เออสองไอ้สองอย่างนี้แล้วสองเฮ้ย เฮ้ยภาษาจีนภาษาจีน โอ้ย ภาษาจีนน่าจะเข้าด้วยนะเมื่อกี้นะ ดูดิ โอ้โหเลี้ยงกันเป็นตับเลยพ่อหนุ่ม สภาพ ไหลไหมไม่ไม่มี ไม่ไหล ไม่ไหลใช่ไหมเอาไม่ไหลใช่ไหมพ่อหนุ่มโอ้โหภาษาจีนอีกแล้ว โอ้ชาย ไม่ไหลใช่ไหมหนุ่มไม่ไหลอือหือ เฮ้ยอย่าเกลือดิอย่างเงียบดิ โอ้โห มายังไงหนุ่มยังไงชายยังไงหนุ่ม เอาหน่อยเถอะหนุ่มวายคู่เอาหน่อยเถอะหนุ่มจังหวะนี้ไหลเอ้ยห้าขีดห้ากลมเนี่ยมึงอะไรวะ โอ้โหเอาหน่อยก็ไม่ได้เฮ้ยฟองเอ้ย เฮ้ย เอาหน่อยเถอะหนุ่มเอาหน่อยเถอะชายมายังไงหนุ่ม หนุ่มยังไงหนุ่ม โอ้โหเกลือนะหนุ่มเนี่ย ส่งนี้เกลือนะหนุ่มเนี่ย เฮ้ย เออ อืมสามมีไหมโอ้โหเฮ้ยสามมีอืมสามช่องสองไม่ไม่มีว่ะสามมีไหมกูกำลังจะบ่นเลยไอ้เหี้ยเสือกไม่มีด้วย โอ้โหหัวกลวยจริง จังหวะนี้ไหลอะไรสองกลมไหลไปแล้วห้ากลมช่องอือห้ากลมช่องแรกไม่มี สองรอบสุดท้ายยังไง รอบสุดท้ายยังไงโอ้โหหมดเลยวะไอ้เหี้ย โอ้โหร้อยยี่สิบห้า ร้อยยี่สิบห้าซีซีแม่ไอสัตว์โอ้โหก็ยังดีที่มึงเกินร้อยนะ แม่ มา โอ้โหสามกลมสองกลม สองกลมยังไง สองกลมยังไงโอ้โหสองขีดมาทำคุยอีกได้สองกลมสองกลมยังไงจังหวะโอ้โหเหี้ย เฮ้ย ไอ้ภาษาจีนอย่างสวยอ่ะ โอ้โห เกิน มา เจอเบ็ดยี่กูหน่อยมึง เจอเบ็ดยี่กูหน่อยเจอเบ็ดยี่กูหน่อยจังหวะนี้ห้ากลมไหลไปสี่เหลี่ยมเอ้าเฮ้ยเชี่ย โอ้โหเฮียพันสี่ เออรวมรวมพันห้า อือหือ เบ็ดสี่สิบดีกว่า ไอ้เหี้ยดอกเมื่อกี้สอกเดียวพันสี่ โอ้โห สภาพ มาที่หนุ่มมาเถอะชายมาเถอะหนุ่มจังหวะนี้สองกลมไหมสองกลมไหมจังหวะนี้ไหลอะไรไหลเฮ้ย โอ้โห มาเถอะหนุ่ม มาเถอะชายโอ้โห โอ้ยมามาเถอะหนุ่มจังหวะนี้สามสองมาแล้วสามช่องแรกยังไงเอ้ย โอ้ยอย่างสวยเฮีย อืมสามไม่มานะนะสามจะมาเมื่อกี้ โอ้โห ยังไงหนุ่ม ยังไงชายยังไงหนุ่มสองกลมไหมสองกลมไหมจังหวะนี้ห้ากลมไหมอืมตกผิดช่องว่ะ โอ้ชาย มาเถอะชายมาเถอะจังหวะนี้ยังไงสามช่องแรกมีหรือเปล่าสามช่องแรก เฮ้ย เชี่ยฮาคิดอืม โอ้โหเฮีย เฮ้ย โอ้มาเฉยเลยว่ะวันนี้ โอ้โห มาเถอะหนุ่มมาเถอะชายมาเถอะหนุ่มมาเถอะชาย เฮ้ย มา มาเถอะหนุ่มอีกฟองหนึ่งไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มอีกฟองหนึ่ง แม่ไม่ได้ โอ้โห โอ้โหสองกลมสามกลม เปลี่ยนได้ไหมเอาสามกลมเป็นสองกลมเลยเมื่อกี้เนี่ย อือมาเถอะหนุ่ม อืมภาษาจีนสีเขียวมันก็อยู่ผิดช่อง มาเถอะหนุ่มมาเถอะชายมาเถอะหนุ่มโอ้โห มาเอาหน่อยพระเจ้าชาย อีกสักนิดหน่อยสักนิดสักหน่อยนะพระเจ้าชาย สักนิดสักหน่อยสักนิดสักหน่อยอืม เอาหน่อยชายเอาหน่อยชายเออห้าโอ้โหห้ามันก็ลงผิดที่ สามช่องสามมันก็ไม่มี อืมจะได้ก็ไม่ได้ มาเถอะหนุ่มมาเถอะ โอ้โหเดี๋ยวเฮียเดี๋ยวเฮ้ย โอ้โหสองฟองหนึ่งฟอง เฮ้ยโอ้โหมาสามฟองครึ่งก็เอาไอ้เหี้ย เออ มาเถอะหนุ่มมาเถอะชายมายังไงมา โอ้โห โอ้อย่าเพิ่งเกลือเดี๋ยวพ่อหนุ่มเฮ้ย เออ หืมสี่เหลี่ยมโอ้โหแล้วภาษาจีนสีแดงอีก เฮ้ย สามสิบหกบาทเนี่ยนะเฮียเดี๋ยวเอาหน่อยชายสองรอบสุดท้ายเนี่ย รอบสุดท้ายเอาหน่อยชาย โอ้โหเฮีย โอ้เฮียแม่งจะดูดกูคืนเฉยเฮีย โอ้โห ส่งมาอย่างดีๆเลยกูอุตส่าห์ปรับเบ็ดขึ้นไอ้สัตว์ โอ้โห เฮียแม่งจะดูดจะรวบกูซะแล้วไอ้สัตว์เกือบโดนรวบ กูก็ว่า ทรงนี้ไอ้เหี้ยพอดีกว่าทุกคนเล่นต่อนี้กูว่าน่าจะไม่เหลือว่า หากใครชื่นชอบคลิปนี้นะหากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม